โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Fisch หรือ map ตกปลาเก่านั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map นี้นะครับจะเป็นสคริปต์ฟรีที่มี key นั่นเองนะครับซึ่งท้ายคลิปผมก็จะมีสอนหา key ก็สามารถไปดูกันได้นั่นเองนะครับแต่ก่อนจะเข้าเรื่องผมก็จะขอเตือนเล็กน้อยก่อนละกันนะครับก็สำหรับใครที่ไม่กล้าเสี่ยงนะผมก็จะไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้งานนั่นเองนะเพราะว่า map Fisch เนี่ยนะครับผมมันแบนค่อนข้างโหดนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองนะผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมลองใช้เป็น ID สำรองในการ test ก่อนนะว่ามันโดนแบนหรือเปล่าหรือโดนเตือนหรือเปล่านะครับหากท่านผู้ชมโดนเตือนแล้วเนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้งานนั่นเองนะเพราะว่ามันจะมีโอกาสนะครับผมที่จะโดนแบนค่อนข้างสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาดูนะครับว่าสคริปต์ตัวนี้มีเมนูกันบ้างนั่นเองนะครับผมในส่วนของเมนู main นะครับก็จะมีเป็น fishing หรือการตกปลาอัตโนมัตินั่นเองนะครับไปยืนบริเวณแหล่งน้ำที่ท่านผู้ชมต้องการจะตกนะครับแล้วก็กดไปที่ auto cast auto check auto reel ได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็กดไปที่ auto equip rod นะมันจะทำการถือเบ็ดให้เราอัตโนมัตินะครับเพียงแค่นี้นะผมก็จะทำการตกปลาให้เราอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีทางด้านของการดึงเบ็ดไว้ด้วยนั่นเองนะครับก็คือวิต่อวิเลยนั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมเราสามารถเลือกโซนที่เราต้องการจะตกปลาได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ตรงเวน cast zone ตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็กดเปิดไปนะครับมันก็จะมีเป็นโซนให้เราเลือกนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะฟาร์มเวลผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมมาที่เกาะนี้นะผมเป็น Crystal Grove ตัวนี้สามารถ search ไปได้เลยนะผม Crystal Grove นะครับมันก็จะ teleport มาแบบนี้นั่นเองนะซึ่งเมนูตัวนี้มันอาจจะ bug นะก็คือมัน bug ลงไปในน้ำแล้วก็ไม่ตกปลาให้เรานะวิธีแก้ก็คือให้ท่านผู้ชมไปที่เมนู Fish Character นะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ Cast Zone Fish กดปิดไปนะทุกคนมันก็จะ warp มาที่โซนตกปลาตรงนี้แล้วนะครับเราขึ้นมาบนสะพานนะครับแล้วก็มายืนตกปลาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งโซนตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าปลามันให้เลเวลเยอะมากๆนั่นเองนะครับนี่สามารถมายืน AFK ตกปลาตรงนี้ได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมานะผมในส่วนของเมนูอื่นนะครับก็จะมีการใช้เหยื่อเบ็ดอัตโนมัตินะครับผมการขายปลาอัตโนมัตินะครับเราสามารถ sell all ได้นะครับผมก็คือกดไปตรงนี้นะครับกด 2 รอบนะผมมันจะทำการขายปลาให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับที่ search map นะครับผมจะเป็นการไปหาสมบัติให้เราอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ crab ด้วยนะครับผมก็คือกรงปูนะครับการวางกรงปูอัตโนมัติแล้วก็การเก็บกรงปูอัตโนมัตินั่นเองนะครับ Apprenticing นะครับผมจะเป็นการอัพน้ำหนักปลานะครับผมหรือเปลี่ยน mutation ปลานั่นเองนะครับอันนี้เราก็สามารถมาเลือกได้นะครับแต่อันนี้ผมทำไม่เป็นนะทุกคนขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาในส่วนของเมนูด้านขวานะครับจะมีเป็นการ teleport ไปที่เกาะต่างๆนะครับวิธีการ teleport คือง่ายมากๆนะครับเลือกเกาะที่เราต้องการจะไปนะครับแล้วก็กดไปที่ teleport ตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาในส่วนของเมนูโทเทมนะครับผมจะเป็นการใช้โทเทมอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีอยู่ 2 ระบบนะครับก็คือเป็นการใช้โทเทมนะครับผมตอนเช้าแล้วก็การใช้โทเทมตอนกลางคืนนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็จะปรับไว้ก็คือตอนเช้าผมจะให้มันใช้โทเทมเป็น sunrise นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนคืนผมจะให้มันใช้เป็นโทเทมออโรรานั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ auto use totem ได้เลยนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของเมนู enchant นะครับจะเป็นการ enchant เบ็ดอัตโนมัตินั่นเองนะครับซึ่งเราต้อง teleport ไปที่จุด enchant ก่อนนะครับก็สามารถเลือก teleport ไปได้เลยนะครับ search ตรงนี้นะครับ enchant แบบนี้นะครับเลือกไปปุ๊บแล้วก็กด teleport ไปนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถไป enchant แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะเลือกไว้เป็น clever นะครับผมก็คือหากมัน enchant เจอ clever นะครับมันจะหยุด enchant ให้เราอัตโนมัตินั่นเองนะครับ favorite นะครับจะเป็นการล็อกปลาอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถมาเลือกปลาได้นะครับหรือเลือกน้ำหนักปลาที่เราต้องการจะ ล็อกได้นั่นเองนะครับแล้วก็เมนูส่วนของเมนู World นะครับผมเป็นเมนูสำหรับการตกปลาอีเวนต์นั่นเองนะครับเราสามารถมาเลือกอีเวนต์ได้นะว่าเราต้องการจะตกปลาอีเวนต์ไหนนะครับก็ที่มันเลือกไม่ได้เนี่ยผมก็คือตอนนี้มันยังไม่มีอีเวนต์มานั่นเองนะครับทุกคนถ้าหากอีเวนต์มาเนี่ยครับเราก็สามารถเลือกได้แล้วก็กด teleport ไปได้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะผมในส่วนของเมนู shop นะครับจะเป็นเมนูสำหรับการซื้อของอัตโนมัตินะครับอันนี้เขาก็ได้แยกหมวดหมู่มาชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีเป็น rod นะครับก็คือเบ็ด equipment นะครับผมก็จะเป็นพวก diving gear นะครับผมอุปกรณ์ดำน้ำหรืออุปกรณ์บินต่างๆนะครับมี GPS มีอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับเราก็สามารถมาเลือกซื้อได้เลยนะครับ spear นะครับผมก็จะเป็นท่อนไม้นะผมที่เอาไว้แทงปลานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโทเทมนะครับเราก็สามารถเลือกซื้อโทเทมได้ตรงนี้เลยนะครับกล่องเหยื่อเบ็ดก็มีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองซื้อเบ็ดให้ท่านผู้ชมดูละกันนะครับเลือกไปมันก็จะมีราคาบอกนะครับแล้วก็มีคุณภาพของเบ็ดบอกด้วยนั่นเองนะครับก็ลองกดซื้อดูนะครับผมปุ๊บเห็นไหมทุกคนก็จะสามารถซื้อได้แบบนี้เลยนะครับแต่ใครที่ไม่มีเบ็ดไหนก็ลองไปกดซื้อดูนะครับแล้วก็เบ็ดไหนที่มันไม่สามารถซื้อได้ก็คืออาจจะต้องทำภารกิจหรือทำ quest ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะผมในส่วนของเมนู player นะครับก็จะมีการตั้งค่าตัวละครของเรานะครับไม่ว่าจะมีเป็น speed นะครับผมวิ่งไว jump power กระโดดสูงนะครับผม no clip วิ่งทะลุต่างๆนะครับแล้วก็ camera zoom ก็คือซูมแบบไม่จำกัดนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับผม anti AFK ก็มีนะครับผมทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถตกปลาได้แบบยาวๆนะครับผมไม่มีหลุดนะครับซึ่งในส่วนเมนูต่างๆนะผมเมนูหลักๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเมนูฟังก์ชันนะครับผมดีมากๆแล้วก็10ตัวนี้อัปเดตตลอดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปใช้งานกันดูนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะแปะสคริปต์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดพร้อมกับ Discord นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวก็ต่อมานะผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการหาคีย์กันเลยละกันนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาคีย์นะเมื่อท่านผู้ชมรันสคริปต์มันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้กดไปที่ copy key link ได้เลยนะครับมันก็ทำการ copy link ให้เรานะครับแล้วก็ออกจากตัวรันแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับช่อง search ด้านบนนำลิงก์ไปวางแล้วก็กด search เข้าไปได้เลยนะครับมันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับเราสามารถกดไปที่ตรงกลางได้เลยนะครับก็คือ Loot Lab ตรงนี้นะครับผมกดไปที่ปุ่มสีม่วงนะผม get free key นั่นเองนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับเราสามารถกดไปที่ปุ่มสีเขียว start ได้เลยนะครับถ้ามันมีโฆษณาก็กดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับทุกคนก็จนกว่าเราจะเจอเป็นหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถกดไปที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับอันที่ 2 เหมือนกันนะผมกดไปแล้วก็กดปิดนั่นเองนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็รอตรงนี้นะครับมันหมุนไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นติ๊กถูกสีเขียวให้เราเองนั่นเองนะครับโอเคนะครับในตอนนี้ก็เป็นติ๊กถูกสีเขียวแล้วนะครับผมก็ใช้เวลารอประมาณ 1-2 นาทีนั่นเองนะครับโดยที่แบบไม่สลับแท็บไปที่หน้าไหนเลยนะครับรออยู่ในหน้านี้นะผมประมาณ 1-2 นาทีมันก็จะเป็นติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้ให้เรานะครับเราก็สามารถกดไปที่ unlock content ได้เลยนะครับผมนี่ก็จะกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับก็เขียนว่า congratulation นะครับเราสามารถกดไปที่ปุ่มสีฟ้า get a new key ได้เลยนะครับถ้ามีโฆษณากดปิดไปแล้วก็กดไปใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานะครับสามารถใช้ได้ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็สามารถกดคัดลอกคีย์นะครับผมแล้วก็นำไปวางในตัวรันได้เลยนะครับก็คือมาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กด enter นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นรอหน้าต่างสคริปต์มันขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะครับผมในตอนนี้นะครับหน้าต่างสคริปต์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพียงแค่นี้ท่านผู้ชมก็สามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ